สามสองหนึ่ง
คือกูอยากไถ TikTok เหรอชิม
อยู่อยู่อยู่อีซัมเด
จี้หลังบอลนี่หรอบาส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 ซ้ายมือข้างหน้ามีเลย บาส
ไปเลย
มีเก็กโก้นะอยู่ back site นะ
พี่บีได้นะ
กูไม่รู้ว่ะ แต่ว่ามีเรน่าอยู่ข้างบนเลยลองด้วย
แม่งกดแม่งกดคลิกซ้ายไม่ได้เล่นโคตรยากอ่ะ
Spike down A.
บาส
เจ็บมากพี่เจ็บ
แม่งยิงไม่โดนก็ยังสวยอยู่เฮ้ยบาสเวอร์
เอาให้สุด
เซฟ
กูซ้อมแค่มาเชลอ่ะพูดจริง
ไม่เข้านี่หรอไม่เข้านี่หรอไม่เข้านี่หรอเฮ้ยมัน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 อยู่นู้นสองเลยมันอยู่นู้นสองเลย
That works.
บาสเออ
อ่า
Spike planted.
นี้สอง
Cutting through. Decoy.
ไม่ดู เขาจะรอชิวๆไอ้บาสไอ้บาสกลับมาบาสกลับมาอยู่เหรอบาสกลับมาอยู่เหรอมาอยู่เหรอรอรอ
บัสบัสเช็คคิวดีกว่าบัสบัสเช็คคิวดีกว่า
เออใช่ใช่คิวคิวอะไรฟังเสียงเอาฟังเสียงเอา
มาแล้ว
บัสใช้สเปกเตอร์
มา
เขารู้เวงการดยิงใช้สเปกเตอร์เลย
ซ้ายมือมีหนึ่ง
ใช้คิมกู
พี่ก่อนเลยบัส
วางสไปร์เองเห็น
One enemy remaining. Last player standing.
เฮ้ย Phantom บัส Phantom
เขา
I would
มันตีมัน
ตีบี
มันตี
เออ
ไอชินมันมอง
ค่ะ
สองสองสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดตอน
โอ้ยเน็ตหลุด
เนี่ยฟูแปลกๆละ
เกือบ
หลัง
ไอ้ที่กูกูเน็ตหลุดเหมือนกัน
หลัง
ในนั้นสองในนั้นสอง
หลังหลัง
ไปเล่นกับไอชินเลยก็ได้ไปเล่นกับไอชิน
กูเน็ตหลุดกูเน็ตหลุดกูเน็ตหลุด
พอดีเขาตอนเล่นเป็นควายคือตอนตายมันก็จะเป็นโค้ด
thirty seconds left.
วายกูไปละไม่ไหวแล้ว
One enemy remaining.
โอ้ยแล้วพี่แก
แถวๆเนี้ยเออไปละ
ไม่คมละขอถอนคำพูด
ยังไม่ได้ mark เลย
เออแต่ก็ใช่
เท่าไหร่ไม่รู้หรอกได้ประมาณสามร้อยห้าร้อย
ฮะ อะไรวะน่ะ
พี่แกซิกแซกแล้วไงวะ
ครบอยู่ไหนเดี๋ยวเขาจะฆ่า
โคบส่วนมากอยู่สิ
That works.
เวอร์จ้ะ เฮ้ยโคบโคบอยู่นี่โคบอยู่นี่
โดนกลางมา
I have them. Reloading. Reloading.
มันสมองนี่ฟูโคบอะ มีตัวพังบอลมานะ
ผมไม่ใส่ พี่ด้วยกันนะพี่สามสองหนึ่ง
พีคไปเป็นชั่วโมงแล้วพี่ บัตก็มาได้กับ
กลับเลย
One enemy remaining.
ท้อนตายไม่ใช่อยู่กลางเล่นอ่ะ
Spike planted.
อ๋อ
Dead.
เอ้ยมันสโมกเอ
เอ้ยตรงกูตรงกู
เข้าเอละเข้าเอละเข้าเอละ
กูได้ยินเสียง
เอลืมลำซัมเบะ
เยอะมากมาก
วัดมึงจะเปิดประตูออกไปหา
มันเปิดมันเปิดกูไม่ได้เปิด
อ๋อมันเปิด
โอ้ยเฮีย
มาก็ได้คิวนะวัดคุมระวัง
อ่ะ
หลักโครบแม่งเลยเฮียรู้แล้วว่าโครบมันจะมา
All missiles away.
บาบุชบาบุช
There they are.
ไอ้เฮียหมามา
Drone going out.
โทษฟูเขาเกือบช่วยเองไม่ทันยิงมันไม่โดนเฮ้ยมีเกโคจะขึ้นมานะฟู
Grenade is live.
Spike planted.
Reload. Reload.
Reloading. Here, yeah.
Back off.
สตีบีเบอร์เว้ยอ้าย
One enemy
โอ้ย
เฮียอะไรไม่รู้ไอ้แกดิเอ้า
Flawless.
เข้าเสีย
ไม่ไม่
โดนลอยหลังอ่ะคอยอ้อมหลังมันโดนลอยหลังอีก
ยังมีเสียงซีนะยังมีเสียงซีนะ
All enemies. C.
Spike down C.
พี่
My turn.
One enemy remaining.
มีตัวสี่ด้านนอก
รออยู่เปอร์กูกูยิงทุเรศกว่ามันนั่นอีกเหรอมันแปดสิบมันโลมากโลโลมากบัส
ผมมี
ตัวเองอ่ะแต่เองนั่ง
เกือบละ
โดนหัว
เกือบไม่รอดละกู
อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยจริงโอดินเอาแฟนทอมเออฉลาดที่หายเลย
เฮ้ยมันรวยมันจะทำอะไรก็ได้
Match point.
อ๋อ
ไอ้เฮียมึงพูดซะกูเฮียเลย
พี่พี่หลุดหน่อยพี่โดนขโมย
เออ
คอยกระบอกคอยกระบอก
เขาไม่ขโมยเขาเดินผ่านชิน
ในช่วงนี้รวยไงฟูดอปให้เลย
เอา
เอาเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมเลยพี่
เอาโอโจ
แต่รอบนี้ขาดคนไปหนึ่งคน
เชื่อไหมไหมเข้าบี
บาบุชบาบุช
A gift.
โคคาโคล่า
All missiles
เฮ้ยบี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 
away.
โอ้บี
Back like I never left.
โอ้โหเฮียมันเดินขึ้นมาข้างบนละ
One enemy remaining.
เฮ้ยอย่าล้าดิอย่าล้าดิ
Spike down B.
ไม่ลาละไม่ลาละ
โอ้
Defenders win.
แม่งง่ายดีดีหว่า
Refreshing.
อีกตามไหม
ฟอ
ทีพี่จะไปเพิ่งเดินทางถึง
ไม่เห็นไหมไม่มีไม่มีใครตายเนาะเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นเลยเจ๋วเจ๋วมากเซเป็นห้าฟีนิกห้าสอง
เล็กจังโอ้ยเช็ดเคไลน์อัพเพี้ยเลยเนี่ยดีเจก็อต
That works.
เสร็จไม่เดียว
นั่งกดอยู่กู้อยู่มึงกู้อยู่มึงกู้อยู่
ฟัง
กู้อยู่
Last player standing.
ไอ้บาสเมื่อกี้คือ
เกมนี้สกอร์หนักจัดอะ
ตั้งนาน
พี่จักรเฮ้ยเสียงเบ
You and me.
เอ้า
มีคนโดนลักพาตัวนะ
ตายแน่ๆกู
ชนะชนะด้วยนะไอ้สัตว์
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เช็คอยู่
มันโดน
เอฟ ซี กาบีครับ
จัดการโซบ้า
การโซบัสเราสองคนรุมชาทันมัน
แกเบี้ยวบอตาเรโตไอสัตว์
หาย
แกเบี้ยวเจสุดโอ้โหไอ้บัสรุม
อันนี้ก็มี skin
เอ่อ
อุ้ย
เขามึงอะฟู
เจ็ดไหม
ใช่ของเขาจีเจ็ด
เฮ้ยมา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 
เลย
ไอ้เหี้ยบังกู
อะไรซื้อ skin โอ พี อ่ะ
ที่ต้องไปเฮียไรเกมกากๆไม่เสียตังค์มันหรอกเกมอย่างเงี้ยเอาดูไม่ได้ด้วย
Enemy spotted.
โดนกูเหี้ย
One enemy remaining.
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่สวยดันโหดจัดดันโหดจัด
นี่คือดาวพิกมันไง
แล้วมัน eco มัน eco
They'll everything at us you can. Be ready.
แบบมันนอนไม่หลับอ่ะ
ใช่เก้าสามเคิร์ดเนี่ยแปดเคิร์ด
ต้อง ต้องต้องพิมพ์หมูไฟหมูไฟอ่ะ
บ้านมาเรามาปีกันเหรอบ้านอย่าวันเลยเขามีเขามีอันติเขาไหลได้
อยากพิมพ์เรียวคาแมวอ่ะ
เขาจะเขาเขาจะเป็นบัส
หมูฝอยเขียนนี่เหรอ
Muckers.
เออนั่นแหละ
We go.
เขียนผิดเด็ด
หมูฝอย
ต้องฟอฟัน
นั่นมันมันจะเป็นไฟอุ้ยระดับสแกนขั้นเทพนะระดับคนไทยต้องคือต้องคือต้องต้องอาจารย์ลึกอะอะไร
Spike down A.
It's you and me.
เอ้า
พิมพ์ได้ไหม
One enemy remaining. Flawless. Defenders win.
<laughs>